ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหา Bitcoin นะครับแบบไม่ต้องขุดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเมื่อผมได้อัปเดตคลิปเกี่ยวกับการหารายได้เสริมฟรีเนี่ยเพื่อนๆจะได้เข้ามารับชมกันนะครับ ราคา Bitcoin นะครับต่อ1 Bitcoin อยู่ที่ 1,103,183.65 สตางค์นะครับเป็นค่าเงินบาทไทยนั่นเองนะครับ ถามว่าเราจะเก็บยังไงนะครับให้ถึง1 Bitcoin ครับตรงนี้บอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับกว่าจะถึง1 Bitcoin นะครับ โอเคนะครับ เราเก็บแค่ ให้มันได้ต่อวันนะครับวันละ 10-20 บาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะครับเพราะว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Bitcoin นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับผมเก็บสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเอาเป็นเงินเก็บในสิ้นปีนะครับเราก็มาดูว่า Bitcoin ที่เราเก็บไว้เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับหรือเราจะไม่ถอนก็ได้แล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมมันไม่หายไปไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีกระเป๋าเก็บ Bitcoin ด้วยนะครับจะเป็น Bitkub Satang Pro หรือไม่ก็ coin.co.th ก็ได้ Coinbase ก็ได้นะครับหรือว่ากระเป๋าอื่นๆที่สามารถเก็บ Bitcoin ได้นะครับเพราะว่ากระเป๋าเก็บ Bitcoin เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับผมลองไปหาสมัครดูส่วนตัวผมเองจะใช้2กระเป๋านะครับ Bitkub และก็ coin.co.th นะครับที่ผมสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะหา Bitcoin ยังไงนะครับไม่ต้องขุดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเว็บที่จะมาแนะนำนะครับก็คือเว็บ BTC Click นะครับโดยที่เราไม่ต้องขุดนะครับเป็นการคลิกโฆษณานะครับและเราจะได้เงิน Bitcoin มานั่นเองนะครับซึ่งมันใช้เวลาในการทำในแต่ละวันเนี่ยไม่ถึง20นาทีก็เสร็จแล้วนะครับผมก็สะสม Bitcoin เล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับจากเว็บนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกดลิงก์สมัครด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเพราะว่าผมได้ทำการสอนสมัครในส่วนของคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนในส่วนของมือถือให้ดูนะครับว่าบนมือถือเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโอเคนะครับเมื่อเรากดลิงก์แล้วนะครับให้เราดูที่ด้านขวามือนะครับจะมีแถบ3ขีดนะครับกดเข้าไป จากนั้นนะครับให้เราดูคำว่าลงทะเบียน Earner นะครับ ลงทะเบียน Earner นะครับกดเข้าไป พอเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับมันจะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลนะครับเป็นอีเมลนะครับผม1อีเมลนะครับ2ยืนยันอีเมลนะครับ3นะครับรหัสผ่านนะครับ4ก็คือการยืนยันรหัสผ่านจากนั้นนะครับผมกด ติ๊กถูก captcha นะครับผมแค่นี้ก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ เมื่อเราลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราไปที่อีเมลนะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันอีเมลหรือว่ายืนยันการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาที่อีเมลนะครับให้เรากด Verify นะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันในการสมัครนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นอีเมลจาก BTC Click นะครับกด Verify นะครับเพื่อที่จะยืนยันนะ กดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำตามที่เขาให้ทำนะครับเมื่อเรายืนยันเสร็จนะครับเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเกี่ยวกับ BTC Click นะครับผมโอเคนะครับเมื่อเรายืนยันเสร็จนะครับถ้าเรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับก็ให้เรามากดตรง3ขีดนะครับแล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบ Earner นะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เรากรอกอีเมลที่เราใช้สมัครนะครับแล้วก็รหัสผ่านลงไปนะครับแล้วเราก็กดติ๊กตรงนี้นะครับให้มันอยู่ในระบบนะครับผมแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของหน้าแดชบอร์ดของ BTC Click ก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็จะโชว์ในส่วนของหน้าข้อมูลของเรานะครับเป็นการคลิกโฆษณานะครับยอดเงินคงเหลือนะครับการถอนเงินทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ยอดการสั่งซื้อนะครับตัวนี้เป็นการอัปเกรดนะในส่วนของยอดซื้อนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เราอัปเกรดหรือว่าลงทุนนะครับผมแนะนำให้เราเล่นฟรีนะครับมีลิงก์อ้างอิงนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับ เราเลื่อนลงมานิดนึงนะครับสถิติการอ้างอิงก็คือการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ นะครับยอดเงินที่มันโชว์ตอนนี้นะครับมันจะแสดงเป็น MBTC นะครับให้เราทำการเปลี่ยนสกุลเงินด้านหลังก่อนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับมันจะมีแถบสีดำนะครับแล้วก็มีกรอบสีฟ้าอยู่นะครับตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น BTC เฉยๆนะครับนี่เลย มันก็จะขึ้น BTC นะครับหรือว่าค่าเงินของ Bitcoin นั่นเองนะครับอันไหนเพื่อนๆดูง่ายเพื่อนๆก็เปลี่ยนนะครับผมมันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวิธีการใช้งานนะครับไม่ยากนะครับสำหรับเว็บนี้เป็นการคลิกโฆษณานะครับไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ต้องขุดด้วยนะครับผมอ่ะก็ให้เรากดที่3ขีดด้านบนขวานะครับมันมี2อันนะให้เรากดอันบนสุดนะครับ กดแล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกคำว่าเซิร์ฟโฆษณานะครับ เซิร์ฟโฆษณานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการกด เว็บโฆษณาต่างๆนะครับหรือว่าไปท่องโฆษณานั่นเองนะครับผมแต่ละวันนะครับจำนวนการคลิกของโฆษณาเนี่ยจะไม่เท่ากันนะบางวัน7ครั้งบางวัน14ครั้งบางวัน10ครั้งนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาไม่ถึง20นาทีในการทำเว็บนี้นะครับเราก็ทำสะสมเก็บไว้เรื่อยๆนะครับในแต่ละวันนะครับผม จำนวน Bitcoin นะครับที่เราจะได้นะครับก็ให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีจำนวนวินาทีบอกนะครับกด10วินาทีนะครับได้รับอยู่ที่2ซาโตชินะครับผม2ซาโตชินะครับดูที่ 0.0000 ไปเรื่อยๆนะครับเลข2นะก็คือยอดเงิน Bitcoin ที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับ ก็กดให้ครบนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเรากดไปเลยที่ตัวหนังสือสีฟ้านะครับ รอสักครู่นะครับรอให้มันขึ้นเวลานะครับผมถ้ามันขึ้นหน้านี้แล้วนะครับให้เราสังเกตด้านบนนะจะมีเวลาบอกนะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหม จะมีเวลาด้านบนนะครับ รอให้มันครบ10วินะครับมันครบแล้วนะครับให้เราแก้ captcha นะครับติ๊กถูกไปนะครับบางเว็บเนี่ยจะเป็นการบวกเลขลบเลขนะครับแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนะจากนั้นเนี่ยก็กดคำว่า submit นะครับตรงนี้ กดเข้าไป เมื่อเรากดแล้วนะครับรอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ ยอดเงินที่เราจะได้รับนะครับเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ให้เรากดกากบาทปิดได้เลยนะครับวิธีการกดกากบาทนะให้เราสังเกตเลขด้านบนนะครับจะมี42นะครับตรงนี้เห็นไหม กดเข้าไปนะครับแล้วเราก็กดกากบาทตรงนี้ไปเลย เราก็กลับไปหน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับอันไหนที่เราคลิกแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่าคลิกแล้วนะครับผมก็ให้เรากดเว็บต่อไปได้เลยนะครับทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ โอเคนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับเป็นการแก้ captcha โดยการลบเลขนะครับก็กรอกจำนวนที่ถูกต้องนะครับจากนั้นก็กด submit นะครับตรงนี้ โอเคนะครับนี่ก็ได้รับ Bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กากบาทปิดไปเลย โอเคนะครับกลับมาทำต่อได้เลยนะครับก็ให้เราวนทำไปเรื่อยๆจนครบ7ครั้งนะครับตามที่มันกำหนดไว้นะครับผมคลิกโฆษณา7ครั้งนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราไปดูหน้าในส่วนของ ข้อมูลนะครับแดชบอร์ดนั่นเองกดที่3ขีดนะครับแล้วเราก็กดที่แผงควบคุมนะครับผมตรงนี้แผงควบคุมนะครับกดเข้าไป มันก็จะเด้งกลับไปที่หน้าแรกนั่นเองนะครับนี่เลยหน้าแรก ที่ผมได้คลิกไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะโชว์ในส่วนของยอดสมดุลนะครับ ยอดสมดุลนะ ตอนนี้นะครับมีอยู่ที่ 1,270 ซาโตชินะครับยังถอนเงินไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการถอนเงินนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับก็มันจะมีแท็บ3ขีด2อันใช่ไหมแล้วก็กดอันที่2นะครับผม แล้วก็กดไปที่ถอนเงิน ในช่องที่อยู่ Bitcoin นะครับเราก็เอาลิงก์กระเป๋า Bitcoin ของเราเนี่ยมากรอกลงนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 10,000 ซาโตชินะครับผม 10,000 ซาโตชินะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นจำนวนขั้นต่ำไว้ให้นะครับว่าต้องถอนเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถถอนได้นะต้องรอยอดเงินครบก่อนนะครับถึงจะทำการถอนได้นะครับถ้ามันครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับว่าเงินเนี่ยจะเข้าภายในกี่วันนะครับแล้วก็จะเข้าจริงไหมนะครับเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะครับแต่มีพี่ช่องหนึ่งนะครับเขาได้รีวิวไปแล้วว่ามันถอนเงินได้จริงนะครับสำหรับเว็บ BTC Click นะครับโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับเว็บ BTC Click ในการใช้งานนะครับใช้งานไม่ยากนะครับสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับก็นี่เลยนะครับแนะนำเพื่อนได้นะครับ กดไปที่หน้าแรกนะครับผมมันจะมีลิงก์ให้เราอยู่นะครับ นี่ครับลิงก์ผู้อ้างอิงนะครับพันธมิตรนะครับก็กดคัดลอกไปนะครับก็เอาไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลยสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับลองไปเชิญเพื่อนดูนะครับมันจะได้ Bitcoin ไวขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเมื่อผมได้อัปเดตคลิปต่างๆเนี่ยจะได้เข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ